สวัสดีค่ะ apinya นะคะ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอ Strawberry Lemon Soda ค่ะ เป็นเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนใน อาอากาศร้อนนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่เข้มข้น สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำมะนาวสดนะคะ ครึ่งลูกค่ะ แล้วก็น้ำโซดา วิธีง่ายๆนะคะ เรานำเอาสตรอเบอรี่เข้มข้นเทลงไปในภาชนะผสมนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ เหยาะเกลือเล็กน้อย คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมความซ่าสดใสด้วยน้ำ โซดานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่เราสามารถเสิร์ฟใน อากาศร้อนนะคะ รสชาติเปรี้ยวอม หวานนิดๆนะคะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มจากครัวปันสุขค่ะ Strawberry Lemon Soda ขอบคุณค่ะ